ชีวิตที่ญี่ปุ่นของหนุ่มเคนภูภูมิออกมาพูดหลังจากไร้รูปคู่ค่ะ หลังมีกระแสข่าวคู่หนึ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยลบรูปคู่จนเกลี้ยงไอจีฝ่ายชายยังมีอยู่และทั้งคู่นั้นคงกดติดตามอินสตาแกรมเหมือนเดิม แต่ไม่รู้จะแค่งอน จึงกดซ่อนรูปหรือว่าจะลบกันแล้วจริงๆทำเอาคู่รักอย่างเคนภูภูมิและเอสเธอร์ถูกโยงไปด้วยแล้วค่ะ เพราะว่ารูปน่ะหายไปหมดเลยจากอินสตาแกรมทำให้ถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์ในทันทีเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวเองก็บอกว่าถูกโยงในเรื่องนี้นะ คือเขาไม่ได้ลบครับ เขาแค่ซ่อนไว้ มันอาจจะเกิดจากการที่ผมได้อยู่สวนต้นไม้เยอะเกินไป ไม่มีเวลาเล่นกันกับเขามากแค่นั้นเลย จริงๆเคลียร์กันหมดแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ด้วย เพิ่งจะรู้วันเดียวกับที่ออกข่าว ก่อนหน้านี้มีสัญญาณอะไรเตือนไหม ก็เหมือนจะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสมาก คิดว่าช่วงนี้เหนื่อยๆ เรื่องนั้นนี่หรือเปล่า ผมเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ เขาก็มีตัดพ้อบ้าง แต่เขาก็เข้าใจแหละครับคุยกันแล้วไม่มีอะไร คู่เราก็มีงอนกันปกติ แต่แค่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ทยอยลบทีละรูปนะ เขาก็ถามว่าได้ดู IG บ้างหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่ค่อยได้ดูเลย เปิดแค่ IG ต้นไม้ ก็รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเขางอนแรงครับ เขาบอกไม่ได้ลบทีเดียวนะ ค่อยๆลบทีละรูป ไม่รู้จะสังเกตหรือเปล่า สุดท้ายเกือบหมดครับ ผมก็ไม่รู้อยู่ดี ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะรู้ว่าน้องเนี่ยก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ผมเองก็ไม่ได้อะไรครับ ง้อเขายังไงก็คุยกันครับ ก็ไม่ได้ง้ออะไรมาก คุยกันว่าโอเค ต่อไปจะ balance เวลาใหม่ จะเล่นกับน้องมากขึ้น แล้วก็ไม่ถึงขั้นบอกว่าแยกทางกันใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่มี ชิวๆครับ ก็ไม่ต้องถึงขั้นต้องจัดตารางชีวิตใหม่ แล้วรวมถึงเราเองก็มีการ take action กันมากขึ้น เขาก็บอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม เขาเข้าใจแล้ว ไม่มีจะต้องเลือกระหว่างเขากับต้นไม้ใช่ไหม ไม่ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ายังทำความรู้สึกหรือความเข้าใจกับตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำความเข้าใจกันใหม่ในเรื่องนี้ ในเรื่องความรักก็ยังคงจะมีเลิฟซีน ไม่ได้ขออะไร เพราะว่าเราทั้งคู่เข้าใจในการทำงานของกันและกันครับ ไม่เคยงอนกันเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความรักอาถรรพ์เลข 7 ปี ส่วนตัวไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับ เลข 7สำหรับผมเป็นเลขที่ดี ความเชื่อทางคริสเตียนหมายถึงเลขของพระเจ้า ความรัก happy ดี เรื่อยๆ ไม่หวือหวาอะไร เป็นไปตาม step ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มเคนเปิดเผยค่ะ